กราบสวัสดี กัลยาณมิตรที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เต้คุงก็จะมานำเสนอ ใน topic ที่ว่า คำแม่สอนนะครับ นั่นก็คือ แม่ผมจะสอนเอาไว้ว่า อย่าดื่มกาแฟเยอะจนเกินไป นะครับ ข้อสองก็คือ ให้ใส่ underwear เวลาออกจากบ้านด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเป็นโรคไส้เลื่อนนะครับ ข้อสาม เอ่อ อย่าชาร์จแบตเตอรี่ มือถือสมาร์ทโฟน ทิ้งไว้นานๆนะครับ เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ร้อนแล้วก็จะระเบิดได้นะครับ ข้อสี่ก็คือ ให้หมั่นล้างจาน อยู่เสมอนะครับ อย่าหมักเอาไว้ จนเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นรา แล้วก็ นิ้วมือเราก็จะติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ นี่แหละครับ ถึงจะแก่ยังไง ก็ยังเด็กในสายตาแม่อยู่ดีครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ เต้คุง สวัสดีครับ บ๊ายบาย